ครับผมสวัสดีครับ อันนี้ นะครับ ก็ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเคยทำไว้นะครับเป็นการ เกริ่นไว้ว่าจะทำอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ใช้ในการตัดไฟด้วยมือถือหรือตัดไฟด้วยเสียงผ่าน เขาเรียกอะไรอะลำโพง smart speaker smart หรือเปล่าเอ่ย ที่เป็นของ Google นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ประกอบมา เป็นรูปเป็นร่างนะครับ นะแต่ว่า ตัวสายไฟที่จะใช้งานจริงเนี่ย ไม่มีขนาดเบอร์ก็เลยเลือกที่จะ ทดสอบมันก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ได้เห็นงานจริงว่าออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้เราก็จะจำลองจากปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟตัวนี้ที่เราใช้ก็ ถ้าบอร์ดสำเร็จรูปจริงๆเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมีปลั๊กไฟให้ตรงนี้นะครับ 1เพื่อที่จะจ่ายไฟให้กับวงจร นะครับในการทำงาน2นะครับ ปลั๊กไฟตัวนี้ยังสามารถที่จะ ใช้งานได้นะครับณขณะที่วงจรปิดอยู่ ก็คือสามารถเป็นเต้ารับผ่านไฟธรรมดาได้เลยนะครับจะใช้งานจริงๆก็เอาปลั๊กมาเสียบเอาอะไรมาต่อใช้งานได้อยู่ปกติขณะที่วงจรปิดอยู่นะครับ ตัวเบรกเกอร์นะครับเราก็ใส่ตัวเบรกเกอร์ไว้ให้นะครับไว้กรณีตัดไฟนะครับ ทีนี้ นะครับก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเริ่ม test นะครับ เปิดไฟ นะครับ โอเค นะครับตอนนี้ไฟเข้าบอร์ดนะครับเราจะตั้งไฟอยู่ที่ 5.3 โวลต์นะครับ ตัวบอร์ดที่เป็น SONOFF ก็จะกินไฟอยู่ประมาณนี้นะครับบอร์ดรุ่นนี้จะมีไม่ใช่บอร์ดรุ่นนี้บอร์ดยี่ห้อนี้นะครับจะมี กินไฟได้หลายแบบ ไฟ input หรือไฟเลี้ยงของตัวเองเนี่ยนะครับได้หลายแบบเหมือนกัน นะครับก็นอกจากไฟ 5 โวลต์ที่เป็น สายเสียบตรงบวกลบกับ 5 โวลต์ นะครับที่สามารถใช้เป็น เจ้าตัว อะแดปเตอร์ โทรศัพท์มือถือ ก็สามารถ Input ได้นะครับ ตอนนี้ผมเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi ไว้แล้วนะครับ ก็ทดสอบการสั่งงานด้วยเสียงนะครับ ตอนนี้ นะครับ ตัว Solid State ของเรานะครับอันนี้ในการทดสอบนะครับ ก็แนะนำอย่าทำตาม <laughs> แต่มันเป็นขั้นตอนทดสอบนะครับ ก็ทำด้วยความระมัดระวังนะครับ เรามีไฟ 220 มารอที่นี่แล้วนะครับ เช็คแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ฝั่งนี้จะไม่มีไฟออก เห็นไหมครับ ไม่มีไฟออกนะฮะ ก็เริ่มทดสอบ โอเค Google Power on
รับทราบกำลังเปิดพาวเวอร์หนึ่ง
ครับ ได้ยินเสียงไหมครับ ตัวบอร์ดทำงานนะครับ ไฟ 220 เนี่ยนะครับ จากที่เข้ามาตรงนี้นะครับ พอตัว Solid State ทำงานปุ๊บ ไฟก็จะออกมาที่ตรงนี้ทันทีนะครับ ก็สามารถที่จะให้เราไปต่อกับอุปกรณ์อะไรที่มันสตาร์ท 220 ขึ้นไปเลยนะครับ ตัวที่เลือกใช้ตัว Solid State ตัวนี้นะครับ เวลา on ปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่มีหน้า contact สัมผัส ก็มันไม่ทำให้เกิดไฟประกายไฟหรือมีการ spark นะครับ โอเค Google Power Off
โอเคกำลังปิดพาวเวอร์หนึ่ง
นะครับ อันนี้เราปิด ถ้าเต็มรูปแบบจริงๆ เวลาเราต่ออุปกรณ์ที่ใช้ไฟหรือ พูดง่ายๆว่าคุณจะทำไฟส่องสว่างรอบบ้าน control ไฟหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะฮะ นอกจากที่เราจะสั่งงานด้วยเสียงผ่าน Google Nest Mini นะครับ เขาน่าจะเรียก Smart Speaker ผมนึกไม่ค่อยออกนะครับ อย่างที่เราทดสอบตอนคลิปที่แล้วนะครับ เราก็ทดสอบโดยการสั่งงานผ่านมือถือด้วยนะครับ คราวนี้เราก็จะมาดูกันนะครับ ก็คือนะครับ เจ้าซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับที่เราเลือกที่จะทดสอบคราวที่แล้วนะครับ พอเปิดมานะครับ ก็จะเห็นนะครับอุปกรณ์ที่ผมตั้งไว้นะครับ ทีนี้เราจะสั่งให้ทำงานนะครับ ผ่านระบบนะครับ กดเปิดสวิตช์นะครับ เห็นไหมครับทำงานแล้วนะครับ ปิดสวิตช์นะครับ กรณีที่ ไม่ได้อยู่หน้างานหรือไม่ได้อยู่สถานที่ตรงนั้นนะครับ เราก็สั่งงานผ่าน เครือข่ายมือถือได้เลยนะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะว่าบอร์ด SONOFF ตัวนี้นะครับ เราต้องมีที่ ต้องมี Wi-Fi ให้เขาเกาะนะครับ ลูกค้าจะใช้เป็นเราเตอร์ 4G หรือใช้เป็น แบบไหนก็ได้ นะครับ ที่มันเป็น Wi-Fi นะครับเน็ตบ้านอะไรพวกนี้ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาดูเห็นไหมครับ ว่า ของผมเนี่ยต่อ 4G เพียวๆนะครับ ก็ไม่ได้เกาะ Wi-Fi เกาะ Wi-Fi ใช้ได้ไหมเกาะ Wi-Fi ที่บ้าน สามารถสั่ง control ได้ไหมนะครับ ก็ลองมาดู อันนี้ผมเปิด Wi-Fi ก่อน นะ เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปที่ซอฟต์แวร์นะครับ ตอนนี้ ปิดอยู่เนาะทุกคนเห็นนะครับ เข้ามาที่ซอฟต์แวร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กลับไปที่ Account ที่เราตั้งไว้ แล้วก็อุปกรณ์ที่เราตั้งไว้นะครับ ก็กดเข้าไปที่ตัวอุปกรณ์นะครับ แล้วก็กด on ขึ้นมาเห็นไหมครับ ไฟติดแล้วนะครับ มีไฟ นะครับ อ๋อโทษทีผิดด้านไอ้ด้านนั้นมันมีไฟอยู่แล้ว ผ่าน solid state มา ต้องเป็นแบบนี้นะครับ สั่งปิดครับ นะครับ นอกจากนี้เนี่ย ท่านยังสามารถที่จะ เลือกตั้งเวลานะครับ ในกรณีที่แบบว่าใครที่ไปประยุกต์กับไฟใช้กับไฟ ภายในบ้านนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่า ถ้า ใช้ไฟ DC ในการ control นะครับ เราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนอย่างลูกค้าบางคนบอกว่าเฮ้ยเดินไฟสวนไว้เป็นไฟ DC นะครับ ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนอุปกรณ์แล้วก็ ใช้ไฟ DC ได้เลยนะครับ ทีนี้ เราจะ ดูการตั้งเวลาเห็นไหมครับ ก็จะมีปุ่มตั้งเวลาแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มเวลาให้เลยนะครับ ตรงนี้ เราก็สามารถบันทึกตั้งเวลาปิดเปิดได้เลยนะครับ ในซอฟต์แวร์เขาก็มีให้เล่นอยู่แล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสได้ติดตั้งใช้งานจริงๆ ก็เดี๋ยวจะ ทดสอบ ทำให้ดูนะครับ ว่ามันใช้งานจริงๆแล้วเป็นยังไง โอเค Google Power on ครับ โอเค Google Power off
รับทราบกำลังปิดพาวเวอร์หนึ่ง
ครับ ปิดไปแล้วครับ ขอบคุณครับผม